ไปแล้ว
ไม่ดึง ไม่ดึง
No one
อ๋อถึงว่าแล้วมึงยกบ่อยจังเลย อุ้ยเชี่ยเสาขาวพอดีแต่กูติดปอกกับบักเลย ยังวนอยู่บ้านเล็กอยู่ มึงหลอกไฟใครบ้านเล็กกับเพื่อน ที่ดินแต่กูยังมาเอากะอะไรบ้านใหญ่อะ ด่านนี้มีอะไร
แต่วันนี้กูยังเล่นยังไม่รอดเลยนะ
ด่านนี้มีบ้านใหญ่ เดี๋ยวก็รอดเพื่อน
เห็นด้วย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวก็รอดแหละ
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยลงปืน
โอ้โห แม่งเอ้ยลืม
เฮ้ยเห็นกู ได้ยังไง
โชคดีจังวะเพื่อน
ไปแล้วกูล้มไม้ซ้ายขวาแล้วกูไปเลย
ไปแล้ววิ่งเข้าบ้านใหญ่ไปเดินเข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว ทำไมแสดงว่าเราเกิดใกล้ฆาตกรกันมากเลยเนี่ย
ใช่
เฮ้ยมันไม่ไล่กูมาฮิวหน่อยเพื่อนคนเมื่อกี้อะ
มันกลับมาที่เดิมเหรอ เฮ้ย มันกลับมาที่เดิมทำไมวะ <laughs> ทำไม
กู มันจะเอากู เช่นมันยกมาเฮ้ยมันยกก็เดินเร็วชิบหาย
อ๋อมันเอายกเดินเร็วมา คำถามคือมึงกลับมาที่เดิมทำไมไอ้เหี้ย
กูไม่
ทำอะไรกันเสร็จอะ ไอ้นี่กลับมาเครื่องเสร็จ เจอใคร อ๋อเจอ
เจอเคสได้ยังไงอะ อะไรของมันวะเทงเขาไม่เข้าใจมันวะ
ไม่รู้มัน ตรงวนเนิน
ขึ้นตะขอถ้าเดินมาหาเขาได้นี่ก็
เข้าบ้านใหญ่ก็ทืบบ้านใหญ่
มีอะไรบ้านใหญ่เหรอ
เข้ามาในบ้านใหญ่ละ
มีใครไปช่วยเพื่อนปะ
ไม่รู้มัน
เดี๋ยวเขาไปดึง
อยู่ไกลอ่ะมันยังอยู่ในบ้านใหญ่อยู่เลย ไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอเค
เดินอยู่กลางแมปเมื่อกี้
ตรงนี้เลยเหรอ
อยู่กับกู
มันไปหาเพื่อนอะ
โอเค
เฮ้ยโดนด้วยเฮีย เข้าวันใหญ่นะ
เอาเลย
บ้านใหญ่เล่นได้อยู่
ตามไปเลยตามยาว <coughs> เฮ้ย
ก็ถึงมันยกถึงเร็วเดินเร็วอะ
อยู่ไหนวะ เชี่ยอยู่ข้าง
ใครดึงเอ่ย
เอาเจอกูอีกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปดึงเดี๋ยวไปดึงเดี๋ยวไปดึง อ๋อมีสวิตช์คนตาย
หยัดเลยสัส
เดี๋ยวนะทำไมไล่กันใกล้ๆแถวนี้เหรอ
ได้บ้านเล็ก เอ้ากลับแล้ว
อ๋อ
ครับ
มันยืนทำอะไรอ่ะ
ตรงบ้านใหญ่อะ
อ๋อ
ข้างๆบ้านใหญ่อะ
บ้านใหญ่ไก่คืบนึง
ฝั่งนู้น
ขอซ้ำเครื่องต่อก่อน
เดี๋ยวไป อ้าวไอ้เชี่ยล่วง
อยู่ไหนกันวะ
อยู่เนิน
มันมีสวิตช์ตายเว้ย
เรื่องไหนอะไม่เห็นมีเลย
อยู่ข้างเนินมึงอยู่ไหน
เนินหน้าบ้านใหญ่อะ
นี่ไงนี่มา
อยู่ทางขึ้นเนินอ่ะ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อ๋อ เสาเดิม เดี๋ยวไปช่วย เฮ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
นั่นดิ
อยู่ข้างเพื่อนปะวะ
ก็อยู่ตรงกู แมททิป
โอเค
แต่ว่ามันจะกลับไป
มันกลับมาหาเพื่อน
กลับแล้ว เชียนี่
กูไปปั่นเครื่องหลังบ้านใหญ่ดีกว่า
ไอ้เชียมันจะซ้ำเพื่อน
ต้องเจ็บก่อนด้วยนะไดฮาร์ดถึงจะใช้ได้ ต้องเจ็บก่อนทีหนึ่ง
ไม่ดึง ไม่ดึง ปุ๊บ แม่ทึบ ไม่ไล่ กลับหน้าบ้านใหญ่ หาที่ฮิวดีกว่าก่อนที่มันจะเปลี่ยนใจกลับมาที่นี่ มาตรงนี้แหละ
เฮ้ยบ๊อบโอ้ยเหี้ยโคตรนี่เสียงคนดัง
อะไรวะนะ
เข้าบ้านใหญ่
แล้วอีคอปเตอร์มันหายหัวไปไหนแล้ววะ
ไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลยเพื่อน
<laughs> อยู่โอ้ยเห็นเขาเดี๋ยวลากออกให้
ไปไหนแล้วไม่รู้นะ
เดี๋ยวลากไปบ้านเล็กถ้าตามนะ ตาม
ตาม
อย่างช้าก่อน ยืนมองด้วย มันจะไม่เอาละมันจะไกลเกินไม่เอาละกลับแล้วกลับแล้วกลับกลางแมป
กลับบ้านใหญ่เหรอ
ไม่รู้กูไล่มาบ้านเล็กอะมันทิ้งกูมันไปไหนละ
กลับมาแถวเครื่องไว้ มันเดินตรงแถวกลาง
กลับมาบ้านใหญ่
แมปบ้านใหญ่
ตรงนี้มีเครื่อง2 3โอเค
เอ้าเหี้ยเอ้ย
ได้เคสอะ
แล้วมึงมาอยู่ข้างตรงนี้ทำไมเนี่ยคอปเตอร์ไอ้เหี้ยกูก็ว่าแต่มึงหายไปไหน ไปเลย มันน่าจะซ้ำมึงนะ
มันเอาไปแขวนเสาเดิม แล้วคอปเตอร์มันไปอยู่อะไรตรงนั้นนะ
เออยังงงไปอยู่เลยตรงเนี้ยเนี่ย ไปศาลาข้างบ้านเล็ก
น่าจะเจอเขานั่นน่ะ ใช่เห็นเขา
โอเค
ไล่ไล่ไหมอืม เหมือนจะไม่ไล่หรือเปล่านะ ไล่ไล่
โอเค
พอไล่แบบพอลากไกลเกินมันก็ไม่เอาเว้ยอะไรของมันก็ไม่รู้
อืม
จะเอาหรือไม่เอา
มัน
มันเอา
โอเค
โอ้ย ชิบหายแล้ว
ทำไมอ่ะ
นะ
ยิงระยะไอ้ไม่กี่เมตรอะติดโนวัน
อ๋อถึงว่าแล้วมึงยกบ่อยจังเลย
อ๋อ
อุ้ยเชี่ยเสาขาวพอดีแต่กูติดปอกกับบ้าน
ช่วยได้ปะ
ช่วยละช่วยละ
ช่วยได้ใช่ไหม
มันกลับมันกลับมันกลับ มันกลับ มาตรงเสาอะเขาวิ่งฉีกล้อขอบแมปไปแล้ว
อยู่บ้านเล็ก
บ้านอยู่บ้านใหญ่
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
โอเค ปรับบ้านเล็กเลย ยังวนอยู่บ้านเล็กอยู่ มึงหลอกไฟใครบ้านเล็กกับเพื่อน กลับแล้วกลับศาลาแล้ว
เขาต้องกลับไปซ้ำอีกเครื่องหนึ่ง
กลับเหรอ
กลับไปทางศาลาแล้วไปแล้วไปแล้วจะไปหน้าบ้านใหญ่แล้ว
มันเป็นเครื่องที่ สามเครื่องตรงนั้นอะ
ไอ้เหี้ยกูต้องลดเสียงพวกมึงไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้แล้วกูก็ออกจากเกมไม่ได้ด้วยสัตว์กูเข้า Discord ไม่ได้
เจอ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 
เขาต้องกลับไปซ้ำเครื่องนั้นว่ะ เครื่องแบบ มันไปไหนแล้วล่ะ
ยังอยู่ด้วยกันอุ้ยเชี่ยโดน
ติดเหรอ
ล่วง มันโดนปลายพอดี เสาขาวเราเครื่อง โดนเสาเดิมเลย
แล้วตรงนั้นอะมีแต่เครื่องติดกันแล้วนะ
สาวขาวใช่ไหม
เสาขาวเสาเดิมเสาขาวเราเครื่อง <coughs>
เอา Dead Hard มานะเอา sprint มาดีกว่า Dead Hard มันกดไม่ติดเว้ยเมื่อกี้กด Dead Hard แล้วกดตัว E อะ
โอ้ล่วงไอ้เหี้ย ยก
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูโคตรเสียงยังต่าง กูลดเสียงแป๊บแล้วกูเข้าดิสไม่ได้ดิสมืด
กำลังลากไปไหนเนี่ยกลางแมป
นี่คือประเด็นเลยกูลดเสียงเพื่อนไม่ได้
ไปเช็คประตูบ้านเล็กโอเคเปิดแล้วออกไปเลยก็ได้
ไม่ทัน ไม่ต้องช่วยเหรอ
ไม่ต้องช่วยเปิดแล้วออกไปเลยน่าจะไม่รอดถ้าช่วย เปิดแล้วออกเลย
ไอ้กูเข้าดิสไม่ได้อ่ะกูลดเสียงพวกมึงไม่ได้อ่
มาแล้วช่วย
อืม
ะ